คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 1992/2564 เรื่อง มาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 จังหวัดมหาสารคามเพิ่มเติม โดยมีสาระสำคัญดังนี้ ให้ปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬาทุกประเภท ลานกีฬา สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสาธารณะหรือกิจการอื่นๆในทำนองเดียวกัน ห้องสมุดสาธารณะ ห้องสมุดชุมชน ห้องสมุดเอกชนและบ้านหนังสือ สวนสาธารณะ ให้ตลาดโต้รุ่ง ตลาดนัด ถนนคนเดิน เปิดดำเนินการได้ไม่เกินเวลา 23 นาฬิกา ให้ร้านสะดวกซื้อ เปิดดำเนินการได้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ให้ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม รถเข็น หาบเร่ แผงลอย ภัตตาคาร สวนอาหาร ศูนย์อาหาร โรงอาหาร จัดระเบียบการเข้าใช้บริการ การจำกัดจำนวนผู้นั่งบริโภคต่อโต๊ะ ดำเนินการป้องกันควบคุมโรคตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อย่างเต็มขีดความสามารถ ให้สามารถนั่งรับประทานในร้านได้ไม่เกิน 21 นาฬิกา และให้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มได้จนถึงเวลา 23 นาฬิกา ในลักษณะของการนำไปบริโภคที่อื่น โดยให้งดการดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน นอกจากมาตรการเพิ่มเติมดังกล่าว ให้เป็นไปตามคำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 1891/2564 ลงวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ที่ประชุมเห็นชอบการเพิ่มจำนวนเตียง หรือเพิ่มศูนย์พักคอยระดับอำเภออย่างน้อย 2 แห่ง ให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ อบจ.มหาสารคาม ได้รับจัดสรรยอดจองวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทย จำนวน 11,550 โดส โดยในรอบแรกคาดว่าจะได้รับประมาณเดือนตุลาคม 2564 นี้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม